สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กดแรงนะครับผมไปกดเจอใครไม่รู้อ่ะทุกคน
พบศัตรูแล้ว
แบบ มันรีบไปตายอ่ะโดดปุ๊บตายปั๊บเลย
ไปตรงนั้น
เด็กคนนี้ ผมว่าน่าแกล้งสุดละแต่ผมลองแกล้งเด็กคนนี้ดูแล้วกัน
เพื่อนชุบหน่อย
เฮ้ย เขาเปิดไมค์แล้วไงต่อดีแอคไปหนึ่งที เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองคุยกับเขาดู
พบศัตรูแล้ว
ชุบเลยเพื่อนก่อนที่เราจะตาย
ที่ผมชุบอย่างนี้คือผมอยากดูปฏิกิริยาเขานะ
ไม่ชุบ 400 อ่ะ
<laughs> มันเปลืองตังค์น้องน้องมันเปลืองตังค์ น้องต้องเข้าใจพี่
อะไรนะ
มันเปลืองตังค์น้องพี่ต้องเก็บตังค์ซื้อ
โอเค
เกือบหลุดเกือบหลุด น้องเชื่อใจในตัวพี่เปล่า
เชื่อ
แค่ไหน
1,000,000%
ได้เดี๋ยวน้องเกิดน้องต้องไปติดตามช่องพี่นะ
โอเคค่ะ
น้องหลัวช่องพี่คืออะไร น้องจะเกิดแล้วรอแป๊บ
โอเค
อีกนิดเดียวน้อง
โอเค
น้องสู้ไหม น้องจะเกิดแล้วน้องทนรอนิดหน่อย รอหน่อยลอยแน่ นี่ไง น้องชุดโกโกวาไหมพี่ซื้อให้ อ๋อน้องไปไหนอะน้อง ทิ้งพี่เหรอ
ไม่ได้ทิ้ง เก็บปืน
ตอนนี้พี่เจอเดือดมาก
คน
หลายคน
ตรงไหน
ตรงนี้
แป๊บนึง
ไม่แป๊บแล้วน้อง
รถมา
มันบีบแต่ด้วย รอไม่ได้อะน้อง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
นี่น้องนี่น้องนี่อันนี้ของดี
แป๊บ
ไม่แป๊บแล้วน้องเร็วๆ รอไม่ได้ อุ้ย ของดีอะน้อง น้องพี่มีสีสเปรย์อะน้องอยากได้สีสเปรย์ปะ
เอามา
เอาสีอะไร
สีอะไรก็ได้
มีสองสีเอาสีไหน
มีสีอะไรบ้าง
มีสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีฟ้า
เอาเขียว
สีเขียวเหรอ
อ่ะ
ของหมดอะน้องพี่มีแต่สีส้มอะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
เอาสีลุงได้ป่ะน้อง
มาเลย
มาไหนน้องพี่ไม่ไหวละอ๋อน้อง ความเร็วเป็นของปีศาจพี่ต้องไปแล้ว รีบๆลงมาเร็วพี่จัดการให้ อุ้ยน้องเยอะมาก มันใส่กันแล้ว น้องพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขับไปชนแล้วนะ
เออ
น้องเดี๋ยวจบตอนนี้เล่นด้วยกันอีกไหม
เล่น
โอ้น้องพี่ยิงมันล้มแล้ว
โอเค
มันตายแล้วน้องมันตายแล้วพี่ยิงมันล้ม
กำลัง
พี่ชนมันระเบิดเลย น้องรีบมามันเอาพี่แล้ว มันอยู่บนบ้านน้อง
อยู่ตรงไหน
บนบ้านบนบ้าน
มึงเจอกู
พี่ไม่ไหวแล้วน้อง
อยู่บนบ้าน
โอ้ยน้องพี่ปาระเบิดผิด พี่กำลังจะตาย น้องระวังไม่ใช่บ้านนั้นอีกบ้านน้อง หน้าบ้านไหนอ่ะเออบ้านนี้ขึ้นไป มันอยู่ข้างบนน้อง
มีระเบิดเปล่า
ไม่มีอะน้อง
เดี๋ยวไป
พี่กินไปหมดละ
เดี๋ยวซื้อระเบิดก่อน
ไม่ได้แล้วน้องพี่รอไม่ไหวแล้วพี่เข้าไปแล้วนะ
เออเอาไปโหลด
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในพี่ยิงมันอยู่ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เนี่ยมันอยู่ตรงมุมเนี่ยเห็นไหมพี่มาร์คอยู่อะ
เห็น
เอ้ยน้องพี่โดนยิง
อุ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
น้องหลบก่อนน้อง น้องต้องรู้จักรอนะ รอหน่อยลอยแน่
อันนี้เปิดแล้ว
เปิดอะไรน้องเปิดใจเหรอ
อุ้ย
น้องระวัง
ลูกซองเหรอไอ้สัตว์
อุ้ยน้องข้างเหรอ มันตายแล้วมันตายแล้วน้อง ไงพี่โหดเปล่า
My name is
น้องอย่าเพิ่งเก็บของพี่เก็บไม่ได้
ของอยู่นี่
โอ้น้องเอ้ย มันยิงพี่เจ็บมาก ตัวพี่เกือบขาดครึ่งเลยน้องน้องมันมาแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันขึ้นมาแล้ว
ว้า ไหนดูหน่อยสิ ไม่เห็นมีตัวเลย
เอามันมาแล้ว
นะ
โดนโดนโดนเอามันวิ่งมาแล้ว
เหรอ
ของอยู่นี่
มันปาระเบิดมาน้อง
พี่ระวังนะพี่
พี่ระวังไม่ได้เอาน้องตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
รีบตายไปไหนพี่เอาชีวิตรอดคนเดียวไม่ได้ น้องคืนชีพมาช่วยพี่
พี่เชิญมาด้วยนะ มาเปิดปะเนี่ย
ได้ถ้าพี่รอด แต่พี่คงไม่รอดอีกแล้ว น้องน้องพี่แล้ว เดี๋ยวพี่รีบชุบ น้องรีบเกิดนะ โอ้ยชุบหมดแล้วน้อง ไอ้วอพี่หมดน้อง น้อง น้องช่วยพี่ด้วย อ้า เดี๋ยวพี่เชิญไปเคไหมน้อง
โอเค
น้องเขาสุดยอดเลย สวัสดีครับน้อง น้องยินพี่ไหม
ได้ยินครับ
ทำไมเสียงน้องดูแปลกๆอะน้อง น้องไปกินอะไรมาเนี่ย
ติดคอนิดหน่อย
น้องคิดว่าตานี้จะชนะไหม
ไม่ใช่นะ
แล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่ออะไรอ่ะ น้องครับ
ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
นะครับ
ชื่อไปเหรอครับ
ครับ
ทำไมน้องต้องชื่อไปด้วยครับ ไปนี้ชื่อของคุณนะ ใช่น้อง ที่เล่น Free Fire ยิงเก่งป่ะน้อง ถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ น้องได้ยินไหมเนี่ย
ครับผม
เฮ้ยน้องเปลี่ยนคนเล่นเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เฮ้ย น้องเปลี่ยนผู้เล่นแน่เลย พี่ดูทรงละ
แบกด้วยนะ
ได้ครับน้องแต่น้องต้องตามพี่มานะ พี่พาไปดูของดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
น้องชื่ออะไรน้อง
ไปตรงนั้น
ฮัลโหลครับน้อง น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็ก
ไปตรงนั้น
ชื่อแน็กเหรอครับแล้วคนชื่อไปไปไหนแล้วครับ
นอนแล้ว นอน
เอ้า อ๋อ เพิ่งสลบเหรอครับ เพิ่งสลบใช่ไหมครับ
ใช่
สลบไปนานยัง
นี่คือเราเมื่อกี้โดนเตะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
น้องนี้โคตรเดือดน้อง
จัดไป
ไปไหนน้อง
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ตัวแล้วนะ
เอาจริงแหละ
ได้ปืนแล้ว
จริงเหรอ เปิดโปรอะนะ
เปิดโหมดโปรแล้ว
เปิดโหมดไอเกอะนะ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้โปร
โปรอะไรน้อง น้องเล่นโปรเหรอ พี่รายงานนะ
เออเราเล่น
พี่รายงานนะ
พี่อยู่แรงอะไรอ่ะ
พี่อยู่แรงกอเลียส
ฮะ
แรงกอเลียสน้องแรงกอเลียส
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยน้องพูดคำหยาบไม่ได้ พูดคำหยาบพี่ฟ้องแม่น้องนะ
แรงอะไรอ่ะ
แรงกอเลียสไงน้องน้องไม่เคยเห็นเหรอ
ไดมอนด์
ไม่ใช่น้องมันจะเป็นแบบมันจะเป็นหน้าสิงโตอะแรงกอเลียสอะน้อง
เป็นยังไงอ่ะ
มันจะเป็นหน้าสิงโตอะ มันจะเป็นสีม่วงๆสีแดงๆอะ
โต ม่วงแดงๆก็ไดมอนด์ไหม
ไม่ใช่ diamond มันสีม่วงเอ้ย diamond สี เฮ้ย diamond มันสีชมพูน้อง
พี่มาดูกับผมดีๆไหมผมอยู่ไดมอนด์เนี่ย
ไม่พี่อยู่ rank Glorious น้อง ในตอนนี้พี่ใช้ตัวละคร ไฮยาเตะอะ
ผมอยู่แรงกอริลล่าครับ
ที่มันปาดาวกระจายได้อะ
ผมอยู่แรงกอริลล่า
ไม่ใช่ rank Glorious อะน้องจาก rank Glorious ปะ
ไม่ผมอยู่แรงกอริลล่า
กอริลล่าน้องในกอริลล่ามันร้องไง
ลอง ลองลองลอง ลอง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 เบ้า
มันร้องงั้น มันร้องงั้นเหรอน้อง กอริลล่าอะไรอ่ะน้องน้องรู้จักเหรอ
เขามีแต่ไดมอนด์นะนี้กอเลียนมาได้ใช้ล่ะ
เพราะว่าพี่อยู่ rank Glorious ไงพี่มาแบก rank Diamond
นั่นไง ดันขึ้น
พี่รู้นะน้องเพิ่งขึ้น Diamond เลยเด็ก
ดันขึ้นแดงเปล่าดันขึ้นแดงเปล่า
เอาเวลาน้อง season นี้เลยอะแล้วเจ้าตานี้ add เพื่อนเปล่า
จบ จบ
พี่แบก
รอด
ไม่ไรน้องพอดีพี่เร็วกว่ารถอีก พี่โชว์ น้องชื่ออะไรนะพี่ลืมละ
ชื่อแม็ก
ชื่อแน็กใช่ไหมแบบขนมแน็กแจ็คนี้เหรอ
เฮ้ย
ชื่อน้องเท่อะพี่ขอซื้อต่อได้ปะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อฟุกน้อง
ฮะ
พี่ชื่อฟุกน้อง
โอเค พี่บ้าไปไหน
ไปหาปืนน้องพี่มีปืนระยะใกล้เนี่ยมีแต่ปืนอะไรไม่รู้
เอาระยะไกล
ปืน มีระยะไกลแล้วพี่อยากได้ปืนระยะใกล้แบบ Skibidi Skibida น้องมีให้พี่ไหม มีปืน Skibidi Skibida มีปะ ตอนนี้พี่ต้องการใช้มากเลยอะ เฮ้ยน้องพี่เจอ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รีบมาเลยรีบมาเลย น้อง นี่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 พี่เจอเห็ด มา เอาน้องไม่เปิดไมค์คุยพี่แล้วเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
พี่กินไปแล้ว
ไม่มี แลกปืนไกลเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวพี่มานะ แม่พี่เรียก
ฮะ
พี่ต้องไปช่วยชาติรอแป๊บเฝ้าพี่หน่อย ใครมายิงทิ้งนะ น้องพี่มาแล้ว เอาน้องทิ้งพี่เหรอ น้องพี่เจอคนมันเอาพี่แล้ว พี่ไม่มีปืน น้องช่วยพี่ด้วย ไอ้น้อง เอาตายตอนไหนอะ ไหนว่าเราจะอยู่ด้วยกัน ทำไมน้องต้องทิ้งพี่ เอาน้องเขาหาย เฮ้ยน้องทิ้งพี่ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับ น้องมันทิ้งผมอ่ะทุกคน โอ้ผมร้องไห้แล้ว ก็ฝากกดติดตามด้วยผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆนะครับ ไปแล้วมีแค่นี้แหละครับ